ฮัลโหล Bon Ball สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในเกม Modern Warship เวอร์ชันมือถือนะฮะ วันนี้ที่ผมได้เรือมาก็คือยังไม่ได้เล่นออนไลน์ให้เพื่อนๆดูนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะติดของที่เป็นของพรีเมียมของ part นี้เนี่ยเข้าไปเลย แล้วก็ไปเล่นเจ้า HMS GLASGOW Type ยี่สิบหก เนี่ยเล่นกับ bot โดยไม่กด flare นะฮะ มาดูกันว่าถ้าไม่กด flare เราจะสามารถสู้กับ bot ได้เต็มพลังไหม จะได้สูสีกัน แล้วก็ ให้กดเลือดได้หนึ่งครั้งนะฮะ มาลองดูว่าเราจะสามารถสู้ bot ได้ไหมนะฮะ โอเค เรามาพูดถึงสเปคของเจ้า เอส เอ็ม เอส ใช่ Glasgow โอเค เขาว่า Glasgow เนี่ยเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในสกอตแลนด์นะฮะ แต่มันขึ้นว่าสหราชอาณาจักร ก็ตกลงว่ากลาสโกนี่เป็นของสกอตแลนด์หรือของอังกฤษกันแน่วะ แต่ใน Google ก็คือขึ้นแผนที่เป็นของอังกฤษนะฮะ <laughs> แต่ในวิกิพีเดียบอกว่าสกอตไอ้กลาสโกเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดในสกอตแลนด์ เอ๊ะ ยังไงวะเนี่ยนะ ไม่ผมไม่มีความรู้เรื่องภูมิศาสตร์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคล่องนะครับ อาวุธที่ให้มานะครับของเจ้านี่เนี่ยนะครับเราก็พูดได้เลยว่าตามนี้เลยนะครับ ดูคำอธิบายกันก่อนนะฮะ เรือฟริเกตที่ถูกสร้างขึ้นสำหรับกองทัพสหราชอาณาจักรนะครับ บทบาทหลักคือการดำเนินการภารกิจสงครามต่อต้านเรือดำน้ำในขณะเดียวกันสนับสนุนป้องกันทางอากาศและปฏิบัติการทั่วไปนะครับ เป็นเรือชั้นฟริเกตนะครับ ความหายากทีมมหากาฬนั่นเอง แล้วก็ความแข็งแกร่งของมันอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นสองพันห้าร้อย นะฮะ ความเร็วอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดแปด นอต แล้วก็คล่องตัวนี่อยู่ที่ เก้าจุดแปด นะปัจจุบัน แล้วก็พิสัยเรดาร์ แปดจุดสี่ โซน่าอยู่ที่ สอง นะฮะ ทำไมเป็นเรือจัดการเรือดำน้ำแต่โซน่าแค่ สอง เอง ผมไม่เข้าใจเลย ไม่ค่อยไม่เข้าใจวัยรุ่นเลยนะฮะ เพราะนั้นอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง ก็จะเป็น missile เนี่ย สี่ burst นะ missile สี่ burst ก็คือแยกปุ่มกดเลยนะ เป็น missile ล็อกสองนะครับ เป็น Harpoon Block สอง นะครับ เจ้า Harpoon Block สอง เนี่ย ความแรงของมันเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ มันจะยิงออกทั้งสองลูกนะ ประมาณ สองหมื่นหกพัน นะครับ ยิงออกไปเนี่ย ก็ใช้เวลาล็อกเป้า สอง วิ อัตราการยิงนะครับ แล้วก็ความเร็วอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบเก้า ก็ไม่ได้เร็วมากนะครับ แต่ใช้ spam missile ได้ดีเลย เพราะว่า reload แค่ หก วิเท่านั้นเอง พิสัยตั้ง สิบ กิโล ส่วนอาวุธอันที่สองเนี่ย เป็น missile เหมือนกันไซโลอยู่ด้านหน้านะครับ มันสามารถเปลี่ยนเป็น missile อะไรก็ได้ แต่วันนี้ผมจะมาใส่ missile ที่เป็นหัวรบแบบฝูงนะครับ ก็คือเจ้า เอ็ม จี เอ็ม หนึ่งสี่ศูนย์ เอ็น ที เอ ซี เอ็ม เอส นะครับ เจ้านี่ความความแรงของมันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อย โดยรวมนะฮะ ยิงออกไปเนี่ยนะครับใช้เวลาล็อกเป้า สอง วิบรรจุ เก้า วิ ระยะ สิบสอง กิโล ก็ความเร็ว ห้าร้อยห้า เลยนะ ความแข็งแกร่ง แปดสิบ ก็ต้องมาดูอีกทีนึงว่ามันจะสามารถโจมตีศัตรูได้ยังไงบ้าง ค่อยว่ากัน อ่ะ ค่อยมารีวิวทีหลังอีกที ปืนใหญ่นี่โคตรเท่นะ ผมบอกเลยปืนใหญ่อันนี้เนี่ย ยิ่งกว่า ที เอ็ม เอฟ นะครับ แต่เป็น เอ็ม เค แปด Mod สอง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มอมอ เจ้านี่ทำ damage ลูกละ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ นะ ความเร็ว เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด เวลาบรรจุ หก วิเท่านั้นเองโหลดเร็วนะฮะแล้วก็การยิงเนี่ยยิงออกไปทีละสองนัดนะ เขาว่าอย่างนั้นนะ ชิบๆ ประมาณนี้ นะ แล้วก็เวลาล็อกเป้า สอง วิ ล็อกเป้าอะไรก็ไม่รู้ หรือว่าหันหรือเปล่านี่แหละนะครับ ระยะยิง สิบ กิโล ตอนวิดีโอใช้อะไรก็ได้ ผมใช้เป็นพิสิกของพรีเมียม ที่เป็นกิจกรรมรอบที่แล้วที่ส่งมานะ ฮอผมติดเป็น Scorpion เพื่อความเท่เท่านั้นเอง เอ็ม เค สี่ นะครับ Bofors เจ้า Bofors หรือ Bofors ลำอันนี้นะฮะเป็นปืนอัตโนมัติที่แรงมากจริงๆยิงทีเนี่ยชุดหนึ่งประมาณหมื่นเลยนะฮะเป็นหมื่นเลยนะเพราะนั้นนะก็โกงน่าดูเลยผมบอกเลย เอ เอ เปลี่ยนได้อันเดียวนะครับติดเป็นอะไรก็ได้ผมติดเป็น ซี แรม เพราะ spam missile นะฮะ เจ้าเลเซอร์ ติดมาให้ถึงห้าป้อมนะครับเป็น เอ เอ ป้องกันทางอากาศที่ดีมากสำหรับลำนี้ที่สามารถติดเลเซอร์ระยะยิงเนี่ยสองกิโลมาให้ความแรงไม่น่าเกลียดนะครับสี่สิบเก้าแล้วก็ยิงได้เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดด้วยความเร็วนะอัตราการยิงแปด ช็อตต่อวิเลยนะฮะเวลา reload สี่วิแล้วต่อมานะครับไซโลอยู่ด้านหน้าเหมือนกันเป็นระบบป้องกันนะครับ Aster สามสิบ Block ศูนย์เจ้านี่ยิงออกไปห้าร้อยแปดสิบห้านะครับยิงออกไปเนี่ยทั้งหมดสองชุดต่อครั้ง reload ทั้งหมดสองวิเองซึ่ง reload เร็วมากนะฮะเราต้องมาดูกันว่าสำหรับ HMS GLASGOW เนี่ยระหว่าง beta เนี่ยมันจะโหดขนาดไหนลองไปเล่นกับบอทระหว่างก่อนไปเล่นเราไปติดลายพรางเท่ๆกันเนี่ยอ่าเป็นไง ลายพรางเท่ๆไม่เอาดีกว่าเอานี้ดีกว่าหลอนๆดิ นี่ดีกว่าหลอนดี เราติดธงไทยไปฮะ เท่นะเนี่ยลายเนี่ย แอบเท่และแอบหลอน โอ้ลายแม่งอย่างเท่เลยว่ะ โคตรเฟี้ยวเลยครับผู้ชม อุ้ยลายนี้แม่งเท่จัด คือถ้าไม่มีหน้าคนแบบ ไม่มีหน้าเนี่ย แต่เป็นแบบ เป็นลายเฉยๆผมว่าเท่นะ เนี่ยแล้วสีแดงอย่างเท่ครับเพื่อนๆ ใช้ได้ใช้ได้ แล้วปืนใหญ่เราแรงด้วย จัดหัวรบแบบฝูงไปหัวรบใหญ่ไป ยิงฉับฉับฉับ แสนน่ะเป็นแสนน่ะ ไม่กดแฟนนะครับเราจะไม่มีการกดแฟนเกิดขึ้น ฉับฉับ มีการแชร์ว่ะ อุ้ยแต่ปืนเหมือนจะเร็วแต่ก็ช้าอยู่ดีนะ เสร็จไปหนึ่งนะครับ แต่มันบอกยิงสองลูกไงวะมันยิงสามลูกไม่ใช่เหรอ หัวรบแบบฝูง ฉับๆเป็นไง เกือบแหกนะฮะเรากดเลือดได้หนึ่งครั้งนะครับ เรือผมโกงจัดอะ ความเร็วก็เร็วนะยี่สิบห้านี่ไม่ช้านะฮะ นี่ลายสีแดงอย่างเท่ หันปืนหนึ่งร้อยห้าสิบห้ามมไปหาดิมินิตี้ครับแล้วก็ยิงออกไปกดดู missile กันหน่อยดีกว่า Harpoon ปล่อยออกไปฮะ ทำการโจมตีเทตูปัง ห้าหมื่นนะครับ ดูหัวรบแบบฝูงบ้าง หัวรบแบบฝูงพุ่งออกไป แตกออกมาฮะเรียบร้อยฮะ สุดยอดครับยิงออกไป ยิง Harpoon ออกไปแล้วก็ปล่อยออกไปเรียบร้อยฮะ การโจมตีศัตรูเบ๊ะเข้าให้เรียบร้อยขิดไปเลยนะฮะ ยิงเหมือนกัน เรียบร้อยเข็ดนะฮะ ทำการโจมตีศัตรู หัวลบไปซีหัวลบไปซีโดนหัวลบแบบฝูงสิ ยิงด้วยปืนใหญ่ครับ ต่อด้วย Harpoon ใส่ไปดีพออไทยมีนะฮะจะมีอันแรกนะครับ ใส่ไป อุ้ยโดนสกัดได้ว่ะ ธรรมดา ยิงฉับฉับฉับ Harpoon ไป เบ๊เข้าหน้าให้ รู้เรื่องบอกเลยเสร็จชั้นนะฮะ ภารกิจ สำเร็จด้วยดีนะฮะเดี๋ยวเราจะไปเล่นด่านพายุที่ปราบเซียนเราดีกว่า นี่ครับด่านพายุปราบเซียน เราจะต้องโดนโจมตีเป็นลำแรกนะฮะถึงจะเป็นปราบเซียน ลายแม่งเท่จัด ผมยังชอบเลยมันแบบดูดันดีอะ เท่กว่าใบไม้ร่วงอีก <laughs> ยิงทั้งหมดสามลูกนะฮะแต่หน้า หน้านั้นบอกยิงสองลูก หกหมื่น ไปเลยเพื่อน ปล่อย Harpoon ออกไปฮะ ใส่เข้าเรือให้ห้าหมื่นกว่านะครับ ยิงไปครับต้องจัดการก่อน โจนี่แรงมาก เรามีสิทธิ์ตายได้เลยเนี่ย เกือบขีดว่ะ เฮ้ย ขีดก็พอแมสซาเนี่ยมาได้ไงเนี่ยโอ้โห งานเข้าฮะ เหลือห้าหมื่น ตอร์ปิโดสองลูกก็ชนะผมแล้วมั้ง โอ้โหเหลือหมื่นสอง แอบครับหมื่นสองก็แอบเลย ขออนุญาตแอบครับ และเลือดเรารีไม่ได้ด้วยนะฮะเพราะว่าใช้เลือดไปแล้ว ได้อยู่เรายิงดีเมซิตี้ได้อยู่ฮะ ไปไปดิโอ้โหเราสกัดมาเลย ไม่นะ ไม่นะ จะทำฉัน ฉันไม่รู้อะไรด้วยเลย ใส่ไปต่อมาว่ะเกือบติดขีด ไปดิ ซ้ำหน้าให้ซ้ำหน้าให้รู้เรื่องฮะ เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อย่างที่เราคิด ไม่เราไม่ได้คิดอะไรแบบนี้อย่านะ ปังเข้าหน้าให้ นี่ไง ใส่หน้าไปดิหัวลบแบบฝูงหัวลบแบบฝูงเป็นไงล่ะ นี่แหละครับความโหดเหี้ยมเอาเป็นว่าผมเล่นแค่สองเกมให้เพื่อนๆดูก่อนนะฮะถ้าสรุปข้อดีของมันเลยเนี่ยสำหรับเจ้าเรือ HMS GLASGOW Type ยี่สิบหกเนี่ยผมมองว่า มันโหดนะครับมันโหดด้วยระบบป้องกันของมันด้วย นะเลเซอร์ห้าป้อม นะแล้วก็แอตเตอร์อีกหนึ่งป้อม นะแล้วก็เปลี่ยนเป็น ซีแรมด้วย autogun ก็แรงนะครับแถมมีตอร์ปิโดให้ด้วยผมว่า มันมันเกินคำว่าดีอะครับซึ่งไม่รู้ว่ามันจะ nerf หรือมันจะอะไรในอนาคตไหมเพื่อนๆก็ต้องรอดูนะแต่ผมบอกเลยว่าลำนี้ถ้าไม่มีไม่ได้แล้วนะฮะผมว่าราคาแพงแน่นอนสำหรับ Battle Pass นะครับยังไงต้องรอเปิดตัวอีกทีว่าหลังจากการเปิดตัวของแล้วเนี่ยมันจะ nerf หรือเปล่านะฮะโอเควันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ อี พี หน้าเป็นโดรนของ Penn Spartel Spider นะครับ ไปเจอกันฮะทุกคนโชคดีจะปืน